ข้าวเจ้าคืองามแท้พู้นน่ะ อู้เขียวอวดตัว เป็นตาได้หมากหลายอยู่เนาะ เป็นตาได้หลายตันอยู่
อืม ปีนี้คือสิได้หลายอยู่ดอก
พู้นทางพู้นแฮ่งคักพู้นน่ะ งามกะด้อ เจ้าขายล่ะให้ข้อยใช้นำแหน่เด้อ
ขายบ่ได้
เอ้า คือสิขายบ่ได้ข้าวหลายปานนี้พู้นน่ะ อู้ย งามคัก
ก็ยังว่าขายบ่ได้ อีนี่
เอ้า เจ้าก็ซัดสิมาขี้เหนียวแท้ขายแล้วให้ข้อยใช้นำแหน่
มันบ่แม่นนาเอื้อย มันนาเขาพามาเบิ่งซื่อๆเขามันงาม
เอา ข้อยก็สิไปกินชาบูหมูกระทะแซ่บๆกินให้พุงกางไปเลย
ก่อนจะกินให้พุงกามนั่นน่ะ เป็นหนี้เป็นสินไผอะก็รู้จักใช้ก่อนแหน่
หยุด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  มาพ้อกันแล้วเจ้าสิเลื่อนไปไส เจ้าอยู่บ้านใด ชื่ออิหยัง บัดนี้ข้อยสิไปเยี่ยมไปยามเรือนเจ้าเด้อบัดทีนี้ สิไปหาข้าวหาน้ำกิน ท่าแหน่เด้อ เตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้แหน่เด้อ จั่งพ้อกันใหม่ ยืมแหน่
อืมเอ้าห่วย
อื้อหือ อุ้ยเออให้ยืมแหน่ก็ยังว่าใช้เบิ่งกันนะ
ห่วย โอ้ยอย่าเฝ้าโทรมาเด้อสันนะโอ้ยอย่าเฝ้าโทรมาเด้อ
ป๊า ด แม่นอิหยังเงียบบ่ล่อ คือโทรมาหลายสายแต่เจ้าคือบ่รับ
โอ้ยอันนั้น หมู่เฮ็ดงานอยู่นำกันหั่นนะอืม
เออหมู่อิหยังโทรมาหลายสายก็ดอ บ่แม่นดอกผู้สาวเดะนี่
บ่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 หมู่เฮ็ดงานนำกันหมู่เฮ็ดงานนำกัน
แม่นโพดตามีพิรุธ
โอ้ยอย่าไปบอกเอื้อยตัวใด
อือแม่นโพดแม่นโพด
ตัวจะไปบอกเอื้อยตัวใด
เออข้อยสิไปบอกเอื้อยเด้
โอ้ย ปาก ว้าย เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้อืมเดี๋ยวสิจัดให้ดอก เออเออเออ
คนเฮาทุกคน ก็มีความฝัน บางคนก็ฝันอยากได้บ้าน ได้รถ บางคนก็ฝันอยากได้สามีรวยๆ บางคน ก็ฝันอยากเป็นหมอเป็นพยาบาล อยากรวย แต่ว่าข้อยนี่ ฝันเห็นสี่ศูนย์ รถผ้าล่มบ่แล้วขาขาดบอกแต่อีดูให้
โอ้ยฟ้าวฟ้าวไปก่อน
เอาเอาเอาฝ่าไปเมืองเล่าสนะ
เออฟ้าวเรื่องโอ้ยมันบ่ขาดมันเฮ็ดจังได๋นี่ก็อีสีปอกเอาปอกเอา ไปปอกแปดไปปอกเก้าปอกปานนั้น นี่บ่เฮ็ดจังได๋ล่ะ
ฮะ
ฟ้าวฟ้าว
บุ้ย ขาขาด นี่แต่ผู้เดียวปอกเอาปอกเอาระวางสัน โอ้ย อันนี้ได้ไหมยังสนะ
ขนม
ขนมใส่มะพร้าวพร้อมตัวนี้ข้าวโพด
เออ
ขนมอีหยังนอน
อันนั้นไอ้ซักกับบ่ทันได้กินคือกันนะอันนั้น ซักกับบ่ทันได้กินอยู่ จังไดล่ะ คือได้ข่าวว่าดวงดี
แม่น มันเข้าตัวกันซื่อๆค่ะมันเข้าตรงๆติ ข่อยถือเป็นหลายหมื่นอยู่
โอ้มันอัน ถูกเท่าไหร่ล่ะ
ถึงห้าพัน
โอ้มื้อแลงมื้อแลงหมูกระทะเอื้อยนี่เด้อ
ได้สิกินหลายปานใดเดี๋ยวนี้
อืม แล้วซื้อไปเท่าไหร่ล่ะ
แปดพัน
ซื้อไปแปดพัน ถูกห้าพัน
กำไรฝากเจ้ามือไว้ก่อน
แต่ว่า แต่ว่าเครื่องนี่ โตเด้ต้องจ่าย เพราะว่าเอื้อยออกหน่อไม้แล้ว ตัวซื้อเครื่องเด้อ
โอ้ยข่อยลืมเอากระเป๋า
บ่เป็นหยัง อยู่ในตลาดอะก็เจ้าใส่แอปได้อยู่
แอปดิอุ้ยแอปข่อยมีปัญหา เป็นอาทิตย์แหละ เขาบอกว่าให้ติดต่อธนาคารติดต่อธนาคารข่อยยังบ่ไปอยู่นี่นะมันมีเวลาไปอยู่
นะ แต่พอให้ไปซื้อเนี่ยมีแต่ปัญหาโลด มันสิได้กินบ่ละแกงหน่อไม้นี่ฮะ พูน แต่พอยามให้จ่ายเนี่ยมีแต่ปัญหากระเป๋าก็ลืมแอปก็บ่ได้ โอ้ยงึดคน
คันได้ฮักได้แพงผู้ใด ยืนอยู่ซื่อๆก็ฮักก็แพงคือเก่า แต่ว่าคันได้ซังผู้ใดแล้วซังฮอดบาดยำเข้าพู้นเดะ ขมับตึงอยู่มับมับซังแรงอืมกดถูกใจให้ก่อน
เอ้า เอื้อยก็โพสต์อยู่เด้ บ่คือบ่เห็นกดถูกใจกดคอมเมนต์ให้เอื้อยเลย
โพดด่าแต่ผัวซุมื้อซุเว็น เจ้าสิให้ข้อยกดถูกใจด่าผัวนั่นบ่
ผู้ใดล่ะโทรมา
โอ้หมู่เก่าสมัยเรียนพู้นจักคิดจั่งใดโทรมาบัดสิมายืมเงินเราจั่งโทรมาวันนี้แหมเฮ้ย เจ้าอย่าให้ผู้ใดยืมเด้อ ให้ยืมมันคนอิหยังบ่จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน โทรมาหายืมเงินผู้นั้นผู้นี้อื้อ
ตอนนั้นเอ้ยไปละกษัตริย์
เอ้าคือสิไปเร็วแท้สิเมือเร็วแท้พี่ๆมาอั่นเบิ่งอันนี้มาเบิ่งคลิปนี่มาข้อยเอาไว้ถ่ายเรา
เออว่าเป็นหยังดอก เออแวะผ่านมาซื่อ
เอ้า
ๆไปละเด้อ
เออเอาเอาซั้นน่ะ